อันนี้เขาแปลกๆ ควายเขาแปลกๆก็มี เขาอุ้มบาตร ก็กุ้น กุ้นอยู่ กุ้น งัวกุ้น ควายกุ้น บรรยากาศควายเล็มหญ้าตอนแลงๆ ก็เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากอยู่ในช่วงของสมัยใหม่ ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วัดป่าไป่ ลุงวัตร เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาแอ่วบริเวณฟาร์มควายของหลาน ก็เป็นพื้นที่กว้างขนาด ก็มีการปล่อยควายไว้ในสวน ควายก็ยังมีมัดไว้เป็นจุดๆ เดี๋ยวจะเตียวเข้าไปแอ่วตังในกัน โอ้ ควายหลายตัวขนาด หลายตัวขนาด อันนี้เขาแปลกๆ ควายเขาแปลกๆก็มี เขาอุ้มบาตร ก็กุ้น กุ้นอยู่ กุ้น งัวกุ้น ควายกุ้น ใหญ่ๆ
แม่นว่าแม่เก๊าแต๊ๆ อยู่แน่แม่ ถ้าเป็นตัวแม่ว่าเป็นแม่เก๊าเนี่ย เป็นตาหมู
อันนี้เขาไปแหมยัง เขางาม
โอ้ มีกี่ตัวเนี่ย แล้วท่านผู้เป็นยังไง
เขา
ยังคนที่เป็นสะดือปองๆอะเนาะ
<laughs>
มีหญ้าให้เนี่ย หญ้าอย่างให้น่ะ เดี๋ยวเนอะเจ้าหญ้ากันเนอะ
ตัวไหนมันไหลเป๊ะตัวเนี้ยแด้แต่น่องไปนี่ตัวใด ตัวเป็นแหละ
ก็เป็นการเลี้ยงควายแบบปล่อย คือปล่อยไปกินไปตามสวน
สองตัวนี่จำปล่อยแค่
ปล่อย มัน ปล่อยเขาจะปล่อย
นี่มันรอเกิดยิ่งจ้ะพี่นกสองตัวนี่ปล่อยว่ะ
ออกไป
อ๋อสองตัวนี่ก็ปล่อยเหรอ ปล่อยมาแจกปล่อยไหน
ใจแค่ปล่อยพุ่นกัน
ไม่ใจวะปล่อยเดี๋ยวนี้
ปล่อยมันจะติดเกี่ยวมาได้ปล่อยมันติดเกี่ยวมาได้ปล่อยพุ่น
อ๋อก็สี่คน
ปล่อยที่คอพุ่น ปล่อยที่นั่นมันพุ่น
มามามา มาควายแจงอยู่ก้า
ไหน
ผมนี่นะ
ปล่อยพุ่นแกเพื่อนปล่อยแก๊บแก
ปล่อยที่
แกพุ่น
เออพูดก่อน
ปล่อยแกเลยว่ะฮั่น ปล่อยแกออกไป
อ๋อ
ปล่อยคือปล่อยออกซอกกินคนเดียวเนาะ นี่คือการเลี้ยงแบบง่าย
นี่รอเกิดอะไรหี ใหญ่ขนาดนะ
ตัวนี้อ้วนขนาด
ๆก็คือปล่อยออกไป
จะเกิดแล้วเนี่ย
โอ้เอามานอนนี่เนาะ
เลี้ยง
<laughs> จะเกิดแล้ว
คือมากินหญ้าคนเดียวในพื้นที่ของ สวน
เอามานอน
เมื่อปล่อยควายมาต้ม น้ำ เรียบร้อยก็ให้ควายมาเล็มหญ้าตาม ตรงห้าง เราควายเล็มหญ้าในตรงห้างก็มีนกยางมา เลี้ยงควายตัว ก็คือมาอาศัยกัน หากินแมลงที่ควาย เดินไปย่ำไปแล้วก็แมลงบินออก เป็นพวกจักแตน นกยางก็จะกิน พวกแมลงที่ บินออกมาจากที่ควายลัดไปในป่าหญ้าก็เป็นอาการปึงปะอาศัย ซึ่งกันและกัน บรรยากาศควาย เล็มหญ้าตอนแรงๆ ก็เป็นบรรยากาศที่หาดู ได้ยากอยู่ในช่วงของ สมัยใหม่ แต่ว่าตามบ้าน เราก็บ่ค่อยมีกันละตั้งเหนือยิ่งตั้งเหนือ ขึ้นมาก็จะบ่ค่อยมีควายหันสักเท่าใด
เต้าไหนครับ จ้ะ อันห้วยพวก น้ำแม่ น้ำแม่นะกะ แม่ ในห้วยที่มีอ่ะ ผมว่าในห้วยเนี่ย กลัวมันจะเป็นแมงกินแมงตาวแล้วกะ
เลี้ยงควายอยู่นี่
เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจะนักจัดหลายที่ติดตามรับชมลุงวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด และเฮปีก็ขอให้จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัตรตวย ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักครับ